ยายก็บ่ท้อนะคะแต่กับสักมื้อหนึ่งเราต้องเจอเพื่อนที่มีความจริงใจนะคะ เจอเพื่อนที่มีความจริงใจแต่กลับไม่แน่เหมือนนึกสึกมาก่อน ทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรสวัสดี คนไทยต้องสวัสดีอยู่แล้วนะคะเฮามือใหม่อ่อนฮักกันแพงกัน สวัสดีแล้วก็มีคำอื่นย่าๆออกไป เช่นว่ามีซื้อข้าวน้ำใจที่แล้วก็ไปลบคลิปถิ่มนะคะไปไปมาๆโอ้ยบ่แม่นยายว่าบ่ลบเพราะว่าซัวสิเฮ็ดได้เพราะว่ามีคนเข้ามาอยู่ จังต้องการที่จะมีรายได้กะมีนะคะ คนที่เล่นไปเฉยๆเล่นเพื่อเอายอดซื่อๆกะมีนะคะ เอายอดวิวซื่อๆบ่ไม่ได้ปิด เขาเรียกว่ายังฮือ <laughs> ยายบอกว่าเป็นเด้อยายลืม ต้องอกหักรักสลาย เจอ1 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นยายกะลาบกะจำนะคะกับเบาๆความเก่า คุณทองผันกำลังรับชมค่ะ ด้วยการเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนไปตอบคอมเมนต์เพื่อนใน challenge นะคะ อันที่เหลือบ่ต้องสนใจนะคะ เอาแต่ใน challenge ที่นะคะยายเข้าไปบ่ท่านบ่เห็นคุณศรีวันไลฟ์สดนะคะยายก็ไปดูย้อนหลังนะคะ โอ้ยน้องต่างกันเก่งเก่งเนาะ คุณระเบียบมาส่งกำลังใจจ้ากำลังรับชมขอบคุณนะคะ ต้องยังต้องการที่จะมีรายได้กะมีนะคะ คนที่เล่นไปเฉยๆเล่นเพื่อเอายอดซื่อๆกะมีนะคะ เอายอดวิวซื่อๆบ่ไปก็ถือว่าเป็นสแปมนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็เว้าแต่ความเก่าเขาเดี๋ยวก็สวัสดีค่ะ ออกมาจากห้องแม่นบ่ไปสักก็สวัสดีค่ะ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน สวัสดีค่ะ ขอบ <laughs> ยายมาคอมเมนต์เขามักไปสนับสนุนเพื่อนคันเข้าไปห้องใดคันยายไปเข้าไปห้องใดแล้วนั่น แรงในใจ เห็นยามไหนใจหายยามนั้น เขาสักจะคอมเมนต์ว่าจังใดยิ่งเป็นคลิปริ้วนะคะคลิปริ้วที่เพิ่นเปิดเพลงอย่างเดียวมีแต่เพลงอย่างเดียวแล้วก็เนื้อหาเป็นแบบนี้บ่ถ้าได้แต่ใครอย่าเพิ่งไปลบทิมเด้อเพราะว่ากูรูบางท่านนะคะ ทางที่ยายเข้าไปฟังเพิ่นเนาะเพิ่นก็บอกว่าท่านผู้แบบนั้น ตรงนี้ที่ยายเฮ็ดนี่นะคะที่ยายไลฟ์สดนี่ก็คือเฮ็ดตาม challenge นะคะ กดเข้าไปดูตรงชา มะยงชิดก็มีมะปรางก็มีเชิญเก็บได้ตามอัธยาศัยนะคะคุณเลยนะคะขอตัวไปเยี่ยมบ้านเพื่อนสวัสดีค่ะนะคะคุณทองผันวาคาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาแวะนะคะเดี๋ยวยายก็จะตอดนะคะเป็นผู้หญิงที่เก่งคนคนหนึ่งนะคะเขามาในยายหูว่าเราต้องการอย่างนะคะ ต้องการอย่างสวัสดีค่ะพี่น้องคือกันเนาะเพอาจจะเจออย่างมากแต่ยายหนอบ่เคยเจอนะคะการคอมเมนต์นี่ค่ะ ที่เขามีความผิดก็คือเป็นการคอมเมนต์ที่เกิดจากการใช้กันและกันของยายนะตัวการเลย2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อนเขามาหลายหลายแต่กี่บ่มีเพื่อนนะคะมีแต่เพื่อนเก่าเนาะยายบ่มีอย่างใดยายมีแต่ความเมือนความซืนนะคะยายน้อยเป็นคนมักม่วนตะค่ะผู้ใดนอขึ้นมาอีกคนหนึ่งนอกจากคุณทองผันเลยไม่เกิดประโยชน์เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาแสดงตัวตนเห็นเป็นตัวตนของเราใครมาเลียนแบบเสียงเราหน้าตาเราก็ไม่ได้นะดูบนเวทีนี้มีเราเก่ง การแสดงความคิดเห็นมีแค่หนึ่ง หนึ่งสองสามเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องบางคลิปบ่มีเลยโอมอง เห็นขันหมากเขาเฮมา น้ำตาน้อง <laughs> คุณทองพันธ์ฉันผ่านแล้วฉัน ผ่านแล้วตั้งค่าเรียบร้อยแวะมานะคะเราสิมีตะโบวักไงชุดสีแดงๆสวยนะคะคุณกนิษฐาเธอเป็นแบบอย่างของกุลสตรีนะคะเจอสแปมนะคะยายบ่เคยเจอเรื่องนี้นะคะเจอแค่ว่า ยายเจอแค่ว่ายายคอมเมนต์คำเดิมๆยายเคยเจอนะคะ เซซั่นหมดอายุ <laughs> สัน ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน สวัสดีค่ะขอบไม่มีนะคะยอดเรียนไม่มีคือจะเป็นคือกันอยู่เนาะกับว่าต่างกันออกมาบางคนกระจบออดๆแอดแอดไปคือกันเนื่องจากว่าเพื่อนเราอาจจะไม่เข้าใจนะคะความยินดีล่วงหน้าคือจะได้ฉลองนำกันเนาะให้ผ่านเด้อให้ผ่านเด้อเอามาจอยนะคะให้ได้ให้ได้นะคะแสดงความยินดีอย่าเพิ่งตกใจอย่าคิดว่าแต่เจ้าของเฮ็ดหยังผิดอย่าเพิ่งไปลบเด้อค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าเพื่อนเรานะคะ ถ้ากันแล้วก็ เจ้านายก็จะแบ่งออกไปว่าเป้าหมายแต่ละคนเฮาเฮ็ดคลิปอิหยังออกตอบตาม challenge ปานนั้นก็แล้วว่าเป็นได้ตาม challenge นายเพิ่นคัดเลือกมาให้เฮาแล้วว่าบุคคลคนนี้ล่ะมีความจริงใจคือจบแน่เนาะพี่น้องหมู่ก็สิได้บ่ได้กินไข่ <laughs> คุณจอยมาแล้วน้องจอยนะคะเอามาจอยค่ะเราก็จุดย่อยเข้ามานี่ มีแต่คลิป เป็นไข่เบิดนะคะแต่กี่มีเพื่อนอยู่บ่กี่คน9 คน 10ใดเฮาสิคอมเมนต์ว่าจังใดน้อจังซั่นนะก็ใจเขาใจเราเนาะพี่น้องทุกคนก็ต้องการตรงนี้ก็เฮาก็เห็นใจซึ่งกันและกันแม่นบ่ค่ะยายเจอโอมอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง คุณศรีวรรณนะคะทักทายกับอาม่าจอยนะคะทักกันไปนะคะ มันหลอกหลอนตูนสุพัฒน์กำลังรับชมสันละวาขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทักทุกคนรอบบ้านจ้าไปเนาะแต่ว่าอยากก็อยากเว้าว่าการที่เฮาเคลียร์ทิมนี่ก็บ่เกิดประโยชน์เข้าไปก็บ่มีประโยชน์อีหยังค่ะได้เข้าไปแล้วก็เบิ่งให้นางมัน <laughs> ยายมักคอมเมนต์เขามักไปสนับสนุนเพื่อนคันเข้าไปห้องใดคันยายไปเข้าไปห้องใดแล้วนั่นย้ำนะคะยายบ่ใส่เวลาโดนเนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็น30นาทีนะคะตามคำสั่งของเจ้านายท้อแท้บ่คะฉะนั้นแล้วเฮามีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็ เพิ่นแนวใด เว้าใดก็เว้าไปเว้าบ่ได้เฮาบ่แม่นนักเว้าเด็ดยายก็บ่ท้อนะคะแต่กับสักมื้อนึงเฮาต้องเจอเพื่อนที่มีความจริงใจนะคะเจอเพื่อนที่มีความจริงใจสิได้หรือบ่ได้เพิ่นสิเห็นใจหรือไม่จะเบิ่งคลิปให้หรือไม่ยายก็จะตามไปตอบคือเก่าแต่ว่ายายก็จะเอาตาม challenge ซะก่อนเพราะว่าทางเฮาก็ส่งคลิปไปเยอะๆพร้อมกับไลฟ์สดด้วยบ่แม่นไลฟ์สดอย่างเดียวค่ะไลฟ์สดอย่างเดียวกะแรกเลยยายน้อยมาเปิดค่าการมองเห็นพอการไลฟ์สดเป็นการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีที่สุดเด้อค่ะพี่นะเขามาของยายเนี่ยเป็นยายตอบคอมเมนต์บ่แล้วนะคะเป็นสีเทาๆเด้อพี่น้องที่เฮาเป็นหน้าโปรไฟล์เฮาเนาะของยายเป็นสีเทาๆคือคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะในเวทีแห่งนี้นะคะ ช้ำใจ กำลังใจค่ะคุณศรีวรรณนะคะ คุณศรีวรรณเราเป็นคนมีน้ำใจที่เป็นว่าไปเบิงลาดย่ายขอไปเบิงนาโปรไฟล์เล่านะคะเราจะมักช่วยเฮ็ดขนมสู่แม่กินให้ยายกินน้ำแม่เด้อยายมากินขนมอยู่นะคะกินขนมคือเด็กหน่อย <laughs> เก่งเก่งแต่ว่าของแย่ยายนะคะ <laughs> คุณทองพันธ์ฉันผ่านแล้วฉัน ผ่านแล้วตั้งค่าเรียบร้อยแวะมาแล้วที่เหลือถ้ามีเวลานะคะก็คอยมาตอบ ตาม หน้าฟีตามอย่างเฮ้านะคะ ไปด้วยกันค่ะ อย่าท้ออย่าเพิ่งลบทิ้งเด้อพี่น้องเขาไปตอบคอมเมนต์หมู่ให้มันแล้วแล้วก็จักมือหนึ่งเฮาก็สิเจอเพื่อนที่จริงใจขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะในเวทีแห่งนี้นะคะ ช้ำใจ ไม่เกิดประโยชน์เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาแสดงตัวตนเห็นเป็นตัวตนของเราใครมาเลียนแบบเสียงเราหน้าตาเราก็ไม่ได้นะดูบนเวทีนี้มีเราเก่ง <laughs> เวลาเพื่อนนะคะก็ขอบพระคุณหลายๆถ้าไผไลฟ์สดถ้ายายเจอยายก็จะเข้าไปนะคะเห็นสีแดงๆอยู่ซ้ายยายก็แวะถ้าไปบ่ทันถ้าเจอยายเทียมกำลังรับชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแวะมาให้กำลังใจค่ะฉันอยู่สารคาม ไปนา นขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังยายน้อยนะคะนะ อย่าท้ออย่าเพิ่งลบทิ้งเด้อพี่น้องเขาไปตอบคอมเมนต์หมู่ให้มันแล้วแล้วก็จักมือหนึ่งเฮาก็สิเจอเพื่อนที่จริงใจเอ้าคือเป็นจั่งซั้นโง่แสดงว่าโง่ขึ้นมาคำเก่าเนาะ แสดงว่ามันค้างเนาะค่ะคุณทองผันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมคอมเมนต์10รายการ40รายการเมื่อคืนยายตอบไป60รายการ <laughs> เกินเลยเพราะว่าถึงตอบหมดแล้วก็พักก็เลื่อนไปมันก็จะมี หลายคือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้ามื้อใด เอามาจอยแล้วบ่เข้ามายายน้อยก็คิดฮอดก็คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อบ่แม่นคิดฮอดแต่คนเดียวเพียงแต่ว่าควรที่จะเบิ่งให้จบนะคะคันมาแล้วดีกว่าเขาไปแล้วค่ะไปเบิ่ง